ฮัสเซน อัมบานี ซัมบานี sorry <laughs> ผู้ก่อตั้ง บริษัทในกลุ่ม DAMAC ครับ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้บริหาร สื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในโอกาส งานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะว่างานนี้เป็นการเฉลิมฉลอง การประกาศความร่วมมือระหว่างบริษัท PROEN Corp ซึ่งเป็นผู้นำด้าน Data Center ในประเทศไทย ร่วมกับ EDGNEX Data Center ของ DAMAC ผู้ให้บริการด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลระดับโลกจากดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ต้องเรียนว่าวันนี้เรามาร่วมแสดงความยินดีในการลงทุนครั้งสำคัญ ของ EDGNEX ในประเทศไทยนะครับ ด้วยงบประมาณมากกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาท หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล และโครงสร้างพื้นฐานด้าน Data Center ขนาด ยี่สิบ เมกะวัตต์ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี หลาย ๆ เรื่องในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นความต้องการด้าน คลาวด์ ด้าน เอ ไอ และเทคโนโลยีดิจิทัลที่กำลังเจริญเติบโต เป็นข่าวดีและเป็นโอกาสสำคัญที่ ทำให้พวกเราได้มาพบปะแลกเปลี่ยนกับบุคคลซึ่งมีความสำคัญในวงการเทคโนโลยีและดิจิทัล ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายในการขับเคลื่อนประเทศไทย ครับ ผมเรียนว่าประเทศไทยนั้นยังเป็นประเทศที่ น่าสนใจในเรื่องการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลอีกหลายอย่าง นะครับ วันนี้ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าเทคโนโลยีดิจิทัลนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และพัฒนา ด้านต่างๆของประเทศอย่างขาดไม่ได้นะครับ ไม่เพียงแต่ ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นการหัวใจของการสร้างนวัตกรรมและการพัฒนาประเทศ ผมเรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็พยายามที่จะ เชิญชวนส่งเสริมให้นักลงทุน จากต่างประเทศได้เข้ามา มาร่วมลงทุนในประเทศไทยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นแล้วทางกระทรวงดี อี ก็ได้มาขานรับนโยบายนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า เราได้ประกาศนโยบายเรื่องของ The Growth Engine of Thailand นะครับ ก็คือเครื่องยนต์เครื่องใหม่ในการขับเคลื่อนประเทศ นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหลักๆ ก็คือเรื่องของ ของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ นั่นหมายถึงผมกำลังพูดถึงเรื่อง Data Center เรื่อง Cloud First Policy เรื่อง เอ ไอ เรื่องที่สองก็คือเราจะพูดถึงเรื่อง ความมั่นคงและความปลอดภัยของข้อมูล นะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการพัฒนาคน แล้วก็การ ให้คนไทยได้มีโอกาสเรียนรู้ในการก้าวเข้าสู่ความเป็น สังคมดิจิทัลในอนาคตนะครับ เพราะนั้นประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นดิจิทัลอย่างเป็นรูปแบบ และรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานนี้อย่างมาก เราได้วางนโยบายในการเจริญเติบโตของภาคดิจิทัลในทุกๆด้านนะครับ รวมถึงการส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาทรัพยากรด้านบุคคล และก็การส่งเสริมธุรกิจด้านดิจิทัลขึ้นมานะครับ การที่ EDGNEX เลือกลงทุนในประเทศไทย และประกาศโครงการศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในศักยภาพของประเทศเรา การลงทุนครั้งนี้จะเสริมสร้างขีดความสามารถในการประมวลผลข้อมูลในประเทศไทย รองรับการเจริญเติบโตของธุรกิจดิจิทัล รวมทั้งการดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกให้เข้ามา นอกจากนั้นแล้วยังเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับคนไทยและธุรกิจไทยเป็นอย่างมากนะครับ ผมขอแสดงความยินดีและขอบคุณบริษัท PROEN Corp และ EDGNEX นะครับ ที่ได้วางใจประเทศไทยเป็นสถานที่ลงทุน ผมเชื่อมั่นว่าการร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างยิ่งนะครับ ในการพัฒนาภาคดิจิทัลให้ประเทศไทยได้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต รัฐบาลยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล การส่งเสริมนวัตกรรมและการพัฒนาทรัพยากรบุคคล เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีอย่างสมบูรณ์แบบ ผมขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอให้การลงทุนการประชุมในวันนี้ได้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ ขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณท่านค่ะ อย่างที่ท่านกล่าวเมื่อ